สวัสดีครับ กินสะใจตามใจฝันนะครับ วันนี้ผมมาเจอ อาหารแปลก ไม่มั่นใจว่าคืออะไร อันนี้คือ
ตุนจ้า
ตุนอ๋อตัวตุน ตัวตุ่นนะครับ ผมก็นึกว่าหนูนา เป็นตัวตุ่นนะครับ คือตัวตุ่น ตายแล้ว ตัวนี้280
อันนั้นกระรอกจ้า
อ๋อนี่กระรอก กระรอกนี่160ครับครับ นึกว่าหนูนา เป็นตัวตุ่นกับกระรอกนะครับ อันนี้ตัวตุ่น ตัวนี้กระรอกนะครับ ครับกินสะใจตามใจฝัน อย่าลืมกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ